เที่ยวเวียดนามด้วยตัวเองสวัสดี วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปเที่ยวเวียดนามค่ะ ทริปนี้ค่อนข้างยาวมากเลยนะคะ ไปมาทั้งหมดสี่เมืองนะคะ หก วันค่ะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ทางจากแบงคอกไปที่ดานังค่ะ แล้วก็ไปที่ฮานอยค่ะ เราบินจากดานังไปที่ฮอยอันค่ะ ชอบสับสนฮานอยกับฮอยอันมากเลยค่ะ ถูกพูดผิดวะเนี่ย เอาเป็นว่านั่นแหละค่ะ แล้วก็ต่อด้วยซาปาค่ะ ทริปนี้นะคะเราไปกันทั้งหมด สี่ คนค่ะ มีออน มีป้าป๋า มีแม่ แล้วก็มีน้องสาวค่ะ บอกก่อนเลยว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยค่ะ การเดินทางที่สุดยอดจริงๆ เรามีโอกาสได้ขึ้นไปนอนบนบานาฮิลด้วยค่ะ ทุกคนรู้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากไปสะพานมือนะคะ ถ้าทุกคนได้ไปนอนที่บานาฮิลทุกคนจะมีสิทธิพิเศษนะคะ ได้ขึ้นไปบานาฮิลตั้งแต่เช้าเลยค่ะ Golden Bridge นะคะ ไปตั้งแต่เช้าโดยที่ไม่ต้องรอนะคะ เราไม่ได้นอนที่นั่น เราจะต้องรอสายๆนะคะ ถึงจะได้ขึ้นไป ย้อนไปโชคดีมากๆเลยค่ะ ค่อยมีคนสักเท่าไหร่ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศตอนออนขึ้นไปบนบานาฮิลนั่นเองนะคะ จากเราขึ้นมาถึงบานาฮิลแล้วนะคะ เราเอาของไปเก็บที่โรงแรมนะคะ เสร็จแล้วเราก็เดินทานอาหาร ทานกาแฟ ชิมกาแฟ ออนชอบกาแฟนี้มากเลยค่ะ เป็นกาแฟใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ อร่อยมากค่ะ หลังจากนั้นเราก็เดินเที่ยวรอบๆนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าบรรยากาศที่ออนไปนะคะ คือโชคดีมากๆเลยได้เห็นทั้งสองบรรยากาศเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟ้าเปิดแล้วก็หมอกค่ะ ตอนมานะคะไม่ได้หาข้อมูลอะไรใดๆเลย แล้วก็ไม่รู้เลยว่าที่นี่เป็นยังไงนะคะ ไม่ง่ายเลยนะคะ การเดินทางด้วยตัวเอง สำหรับใครที่มากับทัวร์ก็จะมี เอ่อนำทางใช่ไหมคะ แต่สำหรับพวกเรานะคะ เดินทางด้วยตัวเองเราต้องหาทางไปเองค่ะ หลายๆเมืองหลายๆประเทศที่เราไปส่วนใหญ่เราจะเดินทางด้วยตัวเองนะคะ ไม่ค่อยจะใช้ทัวร์สักเท่าไหร่ หลังจากนั้นนะคะ เรามีโอกาสได้มาเล่น ทุกคนเขาเรียกอะไรนะคะ ที่เป็นแบบรถเลื่อนรถรางอะค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนที่เห็นในรูปในคลิปตอนนี้นะคะ ก็เป็นการเดินทางไป Golden Bridge นั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าเขามีสองรอบ รอบแรกไปตั้งแต่เช้าเลยค่ะ หกโมง ส่วนรอบที่สองก็คือไปหก ไปเจ็ดโมงนั่นเองนะคะ ตอนแรกเราตั้งใจจะมาให้ทันหกโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ทันค่ะ เราก็เลยได้ไปตอนเจ็ดโมง แต่ก็ไม่ติดนะคะ เพราะว่าคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ตอนนั้น แต่ก็คือมีคนแล้ว แต่ถ้าไปรอบแรกเลยจะคนน้อยมากๆเลยค่ะ จะได้ถ่ายสะพาน Golden Bridge แบบไม่มีคนเลยค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ตอนเช้า หนาวนิดหน่อยนะคะ สำหรับใครที่จะขึ้นมาบนนี้ตั้งแต่เช้าก็คือหาเสื้อแขนยาวมาด้วยนะคะ ถึงแล้วค่ะสะพาน Golden Bridge นะคะ สำหรับใครนะคะที่มาเวียดนามแล้วมาไม่ไม่มาที่นี่ก็คือเหมือนมาไม่ถึงอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ออนก็เดินชมวิวไปเรื่อยๆ ลมค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับแรงมากค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็เดินทางกลับค่ะ เราอยู่ที่นี่สักประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณสองชั่วโมงได้ค่ะ ถ่ายรูปเดิน ดูนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วเราก็กลับที่ BanaHills คืนค่ะ ไปที่โรงแรมเพื่อจะไปทานอาหารเช้ากันนั่นเองนะคะ ก็เอาภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ ตอนขากลับ เราจะต้องนั่งกระเช้าแบบนี้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ สิบห้า นาที ถึงไหมเนาะ สิบ นาทีมั้งคะ จาก BanaHills มาที่ goldenbridge นั่นเองนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ภาพบรรยากาศจะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน สวยงามมากๆ ซึ่งยอมรับประเทศนี้มากเลยนะคะ เขาเป็นอะไรที่ คือเขาสร้างขึ้นมาแบบเหมือนเป็นเมืองเมืองหนึ่งของเขาเลยค่ะ สวยงามมากๆจริงๆ ดูเขาแกะสลักหน้าที่หินนั่นสิคะ สวยงามจริงๆนะคะ เมืองเขาเป็นเหมือนเมืองยุโรปเลยจริงๆนะคะ บรรยากาศประมาณนี้เลยทุกคน สำหรับใครที่จะเดินทางมานะคะ ไม่จำเป็นต้องพักที่ BanaHills ก็ได้นะคะ